ชีวิตติดเดินทาง Passion Journey สุขภาพจะยิ่งดีเมื่อมีการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะนำน้องทองแดง Honda CT125 ของเรามาเตรียมรถเพื่อใช้สำหรับการเดินทางออกทริปทางไกลนะครับ โดยที่เราต้องมาทำในตอนเย็น ซึ่งก็มีร้านที่เปิดตอนเย็นก็คือร้าน Wet4U นะครับซึ่งเป็นร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงของน้ำมันเครื่อง Liqui Moly นะครับน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงจากเยอรมัน ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงเลยครับเราไปชมกันเลยครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน Wet4U นะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับ เวลาตอนนี้มันเป็นเวลา6โมงกว่าแล้ว แล้วคือทางศูนย์บริการมันปิดหมดเลย ที่เนี่ยผมผ่านมาหลายรอบแล้ว แล้วเวลาเราเห็นเขาเปิดอ่ะ มันจะมีรถมาซ่อมมาอะไรตอนกลางคืนตอนค่ำตอนอะไรบ่อยมาก ตอนเนี้ยเราจะเอาน้องทองแดงมานะครับ ก่อนที่จะออกทริปเราจะมาใช้ในการถ่ายน้ำมันเครื่อง ซึ่งคันนี้มันเกิน 6 เดือนแล้ว ซึ่งไม่แนะนำนะทุกคน ถ้าเกิดถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะอย่าให้เกิน 6 เดือน ถึงใช้หรือไม่ใช้ก็ตามนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือชิวหน้านะฮะ เวลาเราออกทริปที่ผ่านมาน่ะมันก็ไม่ได้มีชิว นี่ก็คือหนึ่งในลูกค้าที่มาใช้บริการนะฮะโผล่มาได้ยังไง เดี๋ยวผมจะบอกเรื่องชิวหน้านะครับ ชิวหน้าที่จะเอามาใส่นะก็คือของตัวนี้ครับ Astront นะครับ ก็คือจะติดกับ CT125 เป็นแบบตรงรุ่นนะฮะ ก็เลยว่าในเมื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเลยติดตั้งไปเลยนะครับเราก็มาเจอกับช่างประจำของที่นี่นะครับ ก็คืองานเขาค่อนข้างยุ่งลูกค้าเยอะมาก คือเราบอกเขาไปแล้วล่ะเราจะมาทำอะไรแต่เรียกโชว์ตัวนิดนึงครับผมนี่น้ำหมูนะครับผมวันนี้น้องทองแดงเราก็ขึ้นเขียงผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะอันนี้ยางเดิมติดรถนะมันดีอยู่
Okay.
แต่ว่าเราเริ่มเปลี่ยนแล้วเราก็เลยว่ามาทางนี้เราโดนป้ายยา
Okay.
Michelin ทุกคนมาสั่งซื้อได้นะทางสั่งวันนี้ได้ของพรุ่งนี้ นะครับถ้าช่างไม่แฮงเฮ้ยเวลามาที่เนี่ยเราจะเจอกับแบบกลุ่มคนที่เรารู้จักกันส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็นี่คุณหน้าคุณตาดีแอดเติมนะฮะขออนุญาตแอดเติมขอติดไมค์นิดนึง
ครับ
เดี๋ยวจะไม่ได้ยินโอเคครับแอดเติมแห่งไลฟ์การ์ดแฟมิลี่นะครับเติมมาทำไมอ่ะ
ก็นี่ผมมาเรื่องของตัวมาเช็ครถครับตัวนี้
อ๋อ
ก็คือร้านนี้เขาเปิดเช้ายันดึกนะครับเราเวลาเลิกงาน 5:30 นเราสามารถมาทานได้ครับ
แล้ว ทำไมต้องมาบ่อยอ่ะก็ไม่รู้ว่าร้านนี้มีดีอะไรนะ
หลักๆเลยเรื่องเวลาครับเปิดเช้ายันดึก
เหรอกี่โมงอ่ะเปิดกี่โมง
ครับ เปิดตั้งแต่8 โมงครับถึง 4-5 ทุ่มเลยนะครับอันนี้ก็คือในเวลาเราเลิกงานค่ำ
อ๋อ สมมติยางแฟบยางอะไรมาได้หมด
ๆมาได้เลยครับปะยางเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาได้เลย
บอก
ดึกๆ6 โมง 1 ทุ่มมาได้เลย
ตี 3ได้ไหม
ตี 3ช่างปลุกช่างได้เลยครับ
<laughs>
ข้อดีต่อไปก็จะเป็น ช่างมีฝีมือ
Okay.
มีฝีมือ
มีฝีมือในเรื่องของการทำรถพวกบิ๊กไบค์พวกรถเล็กก็ทำได้
เพราะอะไรอ่ะทำไมถึงทำบิ๊กไบค์ได้
อันนี้ก็คือ ช่างมีประสบการณ์ก็คือเคยทำรถใหญ่อย่างเป็นพวกเอเชียทำรถแข่ง
อ
ครับพวก๋นี้
อทีมรถแข่ง
ทีมรถแข่งระดับประเทศ
ทีมอะไรอ่ะทีมอะไรรู้ไหม
นี่เป็นดูคาติ
ดูคาติ
ครับรถแข่งดูคาติครับ
ก็คือพูดง่ายๆคือช่างสามารถทำแต่รถน้อยยันรถใหญ่
ใช่ยังบิ๊กไบค์รถใหญ่ได้ครับอันนี้ก็เลย
ได้หมดเลย อ๋อเฮ้ยอันนี้ข้อดีอันนี้ข้อดี
ไว้วางใจช่างเลยถัดไปก็จะเป็นเรื่องของตัวอะไหล่ครับเป็นอะไหล่แท้จากศูนย์ อะไรแท้จากศูนย์ครับก็คือเราไว้ใจในเรื่องของตัวคุณภาพงานซ่อมของช่างได้เลยอันนี้ก็คือที่เข้าบ่อย
ก็คือไม่ต้องกลัวว่าวางยาว่างั้น
ๆใช่ครับใช่ครับรับประกันว่างานจบงานครับทำออกไปแล้วงานจบ
อันนี้เป็นเพราะช่างรู้จักเราหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติช่างคนอื่นมาคนลูกค้าที่ไม่รู้จักร้านเนี้ย
อ๋อไม่ครับไม่ครับคิดว่าผมคิดว่า
คิดว่าไงอ่ะ
เคยพาลูกค้าเคยพาเพื่อนๆมาถ่ายน้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนผ้าเบรกเช็คเสียงเงี้ยคือจบเลยฮะจบเลยไม่มีการวางยา
อ๋อ เห็นว่าเคล็ดลับต้องมาค่ำๆช่างฝีมือจะเทพมาก
ใช่ครับต้องมา 6 โมงขึ้นไปครับ6โมงขึ้นไป
6 โมงขึ้นไปเพราะกลางวันมันร้อน
ครับมันร้อนครับอากาศมันร้อนจัดช่างอาจจะนี่หน่อยผมขอฝากอะไรอย่างหนึ่งนะฮะ
อ๋อโอเคโอเค
สำหรับของผมเองนะครับก็จะมีกล่องอลูมิเนียมติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับตั้งแต่รถเล็กยันบิ๊กไบค์นะครับก็ในเรื่องของเพจก็เติมกล่องอลูมิเนียมติดรถมอเตอร์ไซค์
แบรนด์อะไรอ่ะ
แบรนด์ BM Motor ครับ
อ๋อ
หรือว่า
ผมก็ใช้อันนี้
ถ้าลูกค้าจะอยากได้ติดต่อที่ร้านทางร้านก็ได้
ใครที่มาจากต่างจังหวัดนะฮะ search คำว่าอาชีวะสุรินทร์นะฮะจะอยู่ตรงข้ามแบบเยื้องๆมานะฮะแล้วจะเห็นป้าย Wet4U นะครับเด่นๆ
ก็จุดเด่นๆก็จะเป็นเห็นรถจอดเยอะๆหน่อยครับบิ๊กไบค์จอดเยอะๆหน่อย
บางครั้งก็เห็นรถวิบากนะครับ
ชาวแก๊งบิ๊กไบค์ มันก็เป็นรถทีมรถวิบาก นี่ครับรถเล็กยันรถใหญ่เลยที่จอดอยู่หน้าร้าน
ส่วนถ้าทุกคนถ้าใครมาแล้วก็ไม่รู้ทางนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้ใน description นะครับร้าน Wet4U สุรินทร์นะครับตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยนะฮะรวมถึงใส่น้ำยาไรออนด้วยยาง Michelin Anakee สามารถสั่งได้ที่ร้าน Wet4U นะครับตอนนี้เราก็จะมาทำการเตรียมถ่ายน้ำมันเครื่องกันแล้วนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องออกมาเรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่องที่ใช้ใน Ct125 ก็คือประมาณ1ลิตรนะครับ แล้วก็เบอร์ที่ผมเลือกก็คือ 10W40 นะฮะสำหรับการเดินทาง
นะ Liquid มันดียังไงอ่ะ
ว่า liquid มันดียังไง นี่ไง มันเป็นสังเคราะห์แท้ 100%ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์
อืม
แต่ถ้าซื้อลิตรตัวเนี้ย
อืม
แนะนำให้ซื้อที่เป็นแกลลอนดีกว่า ใช้กี่ลิตรก็ซื้อเท่านั้น
อืมแล้วทำไมน้าเอาแบรนด์นี้มาใช้ที่ร้านครับเนี่ย
ไม่ต้องเหลือกลับบ้าน เฮ้ย แบรนด์นี้มันใช้กันทั่วโลกนะ นี่ระดับ MotoGP Moto2 Moto3 เขาใช้กัน Made in เยอรมัน ดีแน่นอน
นะรถผมอ่ะใช้น้ำมันเครื่องอะไรถึงจะดี
อ้าวแล้วทำไมพี่ไม่ใช่ Liquimoly อ่ะ
อ้าวแล้วมันดียังไงอ่ะ
เพราะใช้แล้ว
นี่ครับตอนนี้เราก็จะทำการใส่ชิวก็คือที่ผ่านมาในการออกทริปเนี่ยเราไม่เคยใช้ชิวเลยเพอเอิญได้มานานละก็เลยว่าจะมาใส่นะครับ
แล้วค่ะทุกคนเราก็ เปลี่ยนยางใส่ไลท์ออนเสร็จแล้วนะคะทั้ง2ล้อแล้วก็ใส่ชิวหน้า ส่วนถ่ายน้ำมันเครื่องก็เราก็ถ่ายเสร็จแล้วแต่ทีเนี้ยเรามีโปรโมชั่นสำหรับน้ำมันเครื่องด้วยนะคะจริงๆมันก็จะเริ่มสิ้นเดือนแต่ว่าเราสามารถซื้อ voucher ได้ตอนนี้เลยก็คือ3ลิตรแถม1ลิตรคือเพื่อนๆจะมาที่ร้านก็ได้ถ้าเพื่อนๆมาถ่ายน้ำมันเครื่องที่ร้านก็เขาจะไม่คิดค่าบริการถ่ายน้ำมันเครื่องหรือเพื่อนๆจะซื้อเป็นแกลลอนก็ได้ก็คือ3ลิตรจะแถม1ลิตรขวดหนึ่งก็คือ1ลิตรแต่ว่ามันมีจำนวนจำกัดนะคะยังไงเพื่อนๆก็รีบมาจองก่อนก็ได้ร้าน Wet4U สาขาสุรินทร์อยู่ที่ตรงข้ามมหาลัยอาชีวะตรง5แยกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็โทรมาถามได้ที่เบอร์นี้นะคะ ค่ะยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ Liquimoly ร้าน Wet4U แล้วก็ช่างค่ะน้าหมูอะค่ะแล้วสำหรับน้องทองแดงจะออกทริปที่ไหนก็เพื่อนๆก็ลองดูคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปไหนกันแล้วขี่กี่โลวันนี้ขอบคุณค่ะแล้วเจอกันค่ะ